ปีหน้า เรายังคิดว่าจะเป็นช่วงขาลง ของอุตสาหกรรมยานยนต์ อยู่ครับ
อืม
ตอนนี้เนี่ยสินเชื่อ หลายๆ อย่างไม่ว่าสินเชื่อซื้อบ้าน สินเชื่อซื้อรถ สิ่งที่สำคัญจำเป็นเนี่ยถูกปฏิเสธจำนวนมากรถยนต์เองเนี่ยในปีหกเจ็ดเนี่ยตัวเลขแย่เลยครับ เป็นอุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบหนักมากอสังหาริมทรัพย์วันนี้จะเห็นนะครับว่า
อืม
คนที่ไปขอกู้เงินเพื่อซื้อบ้าน ถูกปฏิเสธโดยเฉพาะบ้านราคา
อืม
สามสี่ ล้านเนี่ยถูกปฏิเสธเยอะที่สุดทำให้วงการอสังหาริมทรัพย์ตอนนี้หลายแห่งเริ่มขาดสภาพคล่องเราจะเห็นปัญหาเรื่องหุ้นกู้ที่จะครบกำหนด
อืม
หลายๆบริษัทเนี่ยแม้กระทั่งอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เองเนี่ยก็อยู่ในสภาพไม่ดี นะครับไม่รู้จะชำระหุ้นกู้ได้ตรงตามกำหนดหรือเปล่าถ้าปีหน้ายังเหมือนเดิม
ค่ะ
สถานการณ์ไม่เปลี่ยนเนี่ยมันก็จะส่งผลทำให้หลายๆอุตสาหกรรมสภาพคล่องแล้วก็กำลังซื้อเนี่ยหดตัวซึ่งอันนี้เป็นปัญหาที่หกแปดเนี่ยเป็นปัญหาต่อเนื่อง
เศรษฐกิจภายในประเทศปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยมันน่าจะเริ่มกระเตื้องขึ้น
ครับคืออย่างนี้ครับผมคิดว่ามันก็มีสัญญาณสองสัญญาณ นะครับ
ค่ะ
สัญญาณที่หนึ่งเนี่ยคือ ปัญหาภายในประเทศเราเนี่ยที่ต่อเนื่องกันมาหลายปีเนี่ย และยังเป็นปัญหาใหญ่อยู่ก็คือปัญหาหนี้ภาคครัวเรือน
อืม
ทุกท่านทราบอยู่แล้วนะครับหนี้ภาคครัวเรือนที่แตะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เนี่ย มันส่งผลทำให้กำลังซื้อของประชาชนเนี่ย ไม่มี นี่ยังไม่นับรวมกับหนี้นอกระบบ ประเด็นที่สองเนี่ยก็คือ สถาบันการเงินและธนาคารเนี่ยมีความระมัดระวังในการปล่อยกู้ นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นเลยว่าตอนนี้เนี่ยสินเชื่อ หลายๆ อย่างไม่ว่าสินเชื่อซื้อบ้าน สินเชื่อซื้อรถ สิ่งที่สำคัญจำเป็นเนี่ยถูกปฏิเสธจำนวนมาก
อืม
อันนี้ก็เลยทำส่งผลทำให้ รถยนต์เองเนี่ยในปีหกเจ็ดเนี่ยตัวเลขแย่เลยครับเป็นอุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบหนักมาก
อืม
โดยเฉลี่ยแล้วทั้งอุตสาหกรรมเนี่ยตัวเลขหายไป
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปีหกเจ็ดเนี่ยแต่เดิมนะครับคุณเนา
ค่ะ
ทั้งกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์เขาคาดการณ์ว่าจะมีการผลิตรถ หนึ่งจุดเก้า ล้านคันเมื่อต้นปีหกเจ็ด
อืม
แล้วพอไปกลางปีเนี่ยสถานการณ์เศรษฐกิจไม่ดีธนาคารไม่ปล่อย
ค่ะ
เขาก็ลดเป้าไป สองแสน คันเหลือ หนึ่งจุดเจ็ด
ค่ะ
ล้านคัน และล่าสุดเมื่อเดือนที่แล้วปรับลดเหลือ
อืม
หนึ่งจุดห้า ล้านคัน
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าลดปีเดียว สี่แสน คันเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มาก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้
อืม
จะทำยังไงแล้วเรื่องอสังหาริมทรัพย์วันนี้จะเห็นนะครับว่าคนที่ไปขอกู้เงินเพื่อซื้อบ้าน ถูกปฏิเสธโดยเฉพาะบ้านราคา สามสี่ ล้านเนี่ยถูกปฏิเสธเยอะที่สุดนะครับ
อืม
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นปัญหาใหญ่ก็ทำให้วงการอสังหาริมทรัพย์ตอนนี้หลายแห่งเริ่มขาดสภาพคล่องเราจะเห็นปัญหาเรื่องหุ้นกู้ที่จะครบกำหนด
อืม
หลายๆบริษัทเนี่ยแม้กระทั่งอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เองเนี่ยก็อยู่ในสภาพไม่ดี นะครับไม่รู้จะชำระหุ้นกู้ได้ตรงตามกำหนดหรือเปล่านะครับอันนี้
ค่ะ อืม
ก็เป็นปัญหาใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยธนาคารเนี่ยจะทำยังไงเพราะว่าเขาก็ระมัดระวังเรื่อง เอ็น พี แอล นะครับเพราะว่าตอนนี้ขณะนี้
อืม
เอ็น พี แอล ก็เพิ่มขึ้นเยอะเขาก็กลัวเป็นหนี้สูญเพราะฉะนั้นความระมัดระวังยิ่งระมัดระวังเท่าไหร่ถ้าปีหน้ายังเหมือนเดิม
ค่ะ
สถานการณ์ไม่เปลี่ยนเนี่ยมันก็จะส่งผลทำให้หลายหลายอุตสาหกรรมสภาพคล่องแล้วก็กำลังซื้อเนี่ยหดตัวซึ่งอันนี้เป็นปัญหาที่หกแปดเนี่ยเป็นปัญหาต่อเนื่องนะครับ ทีนี้
อืม
สิ่งที่ยังเป็นปัญหาต่อเนื่องตั้งแต่หกห้า หกหก หกเจ็ด แล้วเราก็เป็นกังวลมากก็คือการยิ่ง ตั้งกำแพงภาษี หรือว่า tariff ที่สูงขึ้น ที่สหรัฐอเมริกาจะใช้ในมาตรการทรัมป์ สองจุดศูนย์ ถ้าเป็นจริง นั่นหมายความว่าสินค้าของจีน ซึ่งก็ผลิตออกมาจำนวนมากยังเหมือนเดิมเนี่ย สินค้าเหล่านี้ก็ไม่ไปไหนครับเมื่อเข้าอเมริกาไม่ได้ก็ต้องหาตลาดใหม่ ซึ่งตลาดใหม่ที่มีกำลังซื้อก็คือ Southeast Asia ซึ่งรวมทั้งประเทศไทยด้วยวันนี้เราจะเห็นนะครับปีหกเจ็ด
อืม อืม
ปีหกหกที่ผ่านมาเนี่ย เป็นปีแรกนะครับที่สหรัฐอเมริกาเนี่ย กับจีนเนี่ยไม่ได้เป็นคู่ค้าอันดับหนึ่งต่อกันแล้วนะครับ ที่เคยต่อเนื่องกันมาสิบหกปีเนี่ยขาดแล้วเพราะว่า
ค่ะ
สห จีนเคยส่งสินค้าเข้าสหรัฐปีหกห้าเนี่ย ห้าแสนกว่าล้านเหรียญสหรัฐแล้วนำเข้าจากสหรัฐเนี่ยไปจีนแค่แสนกว่าล้านแล้วได้ดุลการค้าสาม
อืม ค่ะ
กว่าล้านเนี่ย
อือฮึ
ปีที่แล้วเนี่ย ลดลงมา จากการส่งออกห้าแสนกว่าล้านเหลือแค่สี่แสนล้านลดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ครับ
อืม
นะฮะเพราะนั้นเป็นปีแรกในรอบสิบหกปีที่ สหรัฐไม่ใช่คู่ค้าอันดับหนึ่งของจีนอีกต่อไป นะครับเพราะนั้นจีนเนี่ยสินค้าเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้ไปไหนครับไหลเข้ามาใน Southeast Asia นะครับ
อืม อืม อืม
แล้วก็เลยทำให้ปีที่แล้วเนี่ยกลายเป็น จีนกับ Southeast Asia สิบประเทศเนี่ยกลายเป็นคู่ค้าอันดับหนึ่งของจีน แทนสหรัฐ
อืม
และยอดก็เป็นห้าแสนกว่าล้านเหรียญเท่ากับสหรัฐเลย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเห็นภาพเนี่ยคุณเต่า สินค้าเหล่านั้นมันก็ไหลเข้ามาในภูมิภาคนี้มันก็ไหลเข้าประเทศไทย ซึ่งเราก็เผชิญปัญหาเรื่องนี้มาตลอด เคยมาสัมภาษณ์ในรายการคุณเนา
อืม
ถ้าจำได้นะครับว่าปีหกห้าเริ่มมีปัญหาแต่
ค่ะ
ปีหกเนี่ยสัญญาณชัดขึ้น
อืม
สิบกว่ายี่สิบ สิบกว่าอุตสาหกรรมตอนแรกได้รับผลกระทบ
อืม
แล้วพอมาปีหกเจ็ดเนี่ยมันเพิ่มเป็นยี่สิบสองกลุ่มอุตสาหกรรม
อืม
นะครับแล้วจนถึงปลายปีนี้มันกลายเป็นยี่สิบห้ากลุ่มอุตสาหกรรม
อื้อฮือจากสี่สิบสี่
แล้วถ้าเกิดสถานการณ์ใช่ครับจากสี่สิบหก
สี่สิบหก
เพราะฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์เหล่านี้เนี่ยถ้าไม่มีการแก้ไขแล้วเรายิ่งรู้ว่า
อืม
ปีหน้าทรัมป์มาวันที่ยี่สิบมกราคม ถ้าเกิดมีการขึ้นอัตราภาษีตามที่ได้หาเสียงไว้ แน่นอนครับ สินค้ายิ่งทะลักมาในภูมิภาคนี้
อือฮึ
แล้วเราจะรับมืออย่างไรถ้าเกิดสภาพเรายังไม่มีความพร้อมในการป้องกัน นะครับสินค้าจำนวนมหาศาลที่จะไหลเข้ามามากกว่าปีหกเจ็ดเนี่ย มันก็ต้องส่งผลกระทบทำให้ผู้ประกอบการภายในประเทศเราได้รับผลกระทบ
ค่ะ
อาจจะเพิ่มขึ้นจากยี่สิบห้ากลุ่มกลายเป็นสามสิบกลุ่มได้โดยเร็วอันนี้คือประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองเนี่ยครับ
ค่ะ
ประเทศไทยเราเองเนี่ย เรามีคู่ค้าอันดับหนึ่งเนี่ยการส่งออกเนี่ยคือประเทศไทยส่งไปที่ ใน Southeast Asia เพื่อนบ้านเราเนี่ยใกล้เคียงเนี่ย
อืม
เป็นอันดับหนึ่งครับ
อือฮึ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของการส่งออกคือหนึ่งในสี่ ทีนี้สินค้าของจีนเนี่ยเมื่อลักเข้ามา
ค่ะ
นอกจากเข้ามาประเทศไทยแล้ว ทำให้ผู้ผู้ประกอบการของเราในประเทศลำบากแล้วแต่ยังไป แย่งสัดส่วนการขาย ใน Southeast Asia ของตลาดเราเพราะฉะนั้นจะเห็นนะครับ
อืม อืม
ตัวเลขการส่งออกของไทยไป Southeast Asia จาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลดลง นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเจอสองเด้งนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นปัญหาในปีหกแปดที่เราจะต้องแก้เกม
อืม
นะครับว่าเราจะทำยังไง ที่จะรักษาตลาดเหล่านี้ทำไงให้แข่งขันได้ทำยังไงให้ป้องกันไม่ให้สินค้าที่มันจะรู้แล้วล่ะว่าพายุแล้วหรือน้ำ น้ำป่าครั้งนี้มันจะมากกว่าเดิมมากกว่าปีหกเจ็ดเนี่ย
อืม
กำลังจะเข้ามาเราจะเตรียมพร้อมยังไง นะครับผมว่านี้เป็นโจทย์ที่สำคัญ
อืม ค่ะ
มาก
ค่ะ พี่ไก่คะ ถ้าเราบอกว่าปีนี้เนี่ย จริง ๆ มันสะบักสะบอมมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วที่งบประมาณไม่ออก ก็เลยทำให้คือกระทบไปหมดเลย โดยเฉพาะภาคอุตสาหกรรม แล้วก็ตลาดที่ใหญ่ที่สุดก็คือตลาดอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ย เจอตั้งแต่ปลายปีที่แล้วมาจนถึงปีนี้สะบักสะบอมมากเลย ปีหน้าเนี่ยพี่ไก่สถานการณ์เนี่ยมันจะดีขึ้นหรือว่าก็ต้องยอมรับสภาพกันว่าเพราะแบงก์อ่ะก็ยังไม่ปล่อยกู้นะ เพราะว่าสถานการณ์เศรษฐกิจเขาก็ยังรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ในอุตสาหกรรมยานยนต์นี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ คือถ้า เอ่อ ที่ยอดจองมอเตอร์โชว์กันเยอะๆอย่างเงี้ย ไปขอกู้จริงๆแล้วถ้าไม่ได้เนี่ยยอดขายมันอาจจะไม่ได้ก็ได้นะ มันเหมือนขายบ้านน่ะ พอไปรอโอนจริงๆอะอาจจะโอนไม่ได้ก็ได้ เพราะว่าแบงก์ไม่ปล่อยสินเชื่อ สถานการณ์ปีหน้าเนี่ยมันน่าจะแย่กว่าปีนี้หรือว่ามันน่าจะดีกว่าปีนี้คะ หรือว่าจะทรง ๆ เหมือนปีนี้
คิดว่าคงจะทรงๆเหมือนปีนี้ครับ
อุตสาหกรรมเนี้ย อืม ไม่ตายแต่ก็ไม่โต
นะครับแล้วก็อย่างที่คุณเนา
ใช่ไหมคะพี่ไต
คุณเนาได้พูดไว้ว่า
ไม่ตายแต่ไม่โต อืม
ครับถึงแม้ว่ายอดจองเนี่ย Motor Expo ที่ผ่านมาจะประมาณ ห้าหมื่น กว่าคัน
อืมค่ะ
นะครับแต่ว่าคาดว่าการอนุมัติสินเชื่อหรือขอสินเชื่อเนี่ย เขาคาดกันว่าอาจจะได้แค่ประมาณ
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ อืม
นะฮะเพราะฉะนั้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดคูณ ห้าหมื่น กว่าคันก็อาจจะขายได้เหลือแค่ สามหมื่น กว่าคัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็มันก็จะลดกันตามสัดส่วนกันไปทีนี้เรียนครับว่าปีหน้า
ค่ะ อืม
เรายังคิดว่าจะเป็นช่วงขาลง ของอุตสาหกรรมยานยนต์ อยู่ครับ
อืม
ถ้าเกิดเงื่อนไขการอนุมัติสินเชื่อเนี่ยของธนาคารหรือว่าสถาบันการเงินยังเข้มงวดเหมือนเดิม
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางสภาอุตสาหกรรมเราได้มีการนำเสนอกับทางภาครัฐในแนวคิด ว่า ในปี หกเจ็ด ที่เราบอกว่ายอดลด ทั้งหมดเนี่ยลดลงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่พอเราไปเจาะ เข้าไปลึกๆเนี่ยพบว่าตัวที่ลดหนักเนี่ยคือรถกระบะ
อืม
ซึ่งเป็นรถพาณิชย์เชิงพาณิชย์ซึ่งเป็นอเนกประสงค์คนในต่างจังหวัดเนี่ยเอาไว้สำหรับค้าขายทำมาหากินเนี่ย
อืม
ขนพืชไร่
อืม
นะครับสินค้าของตัวเองไปขายต่างๆตอนนี้ลดไป
ค่ะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ซึ่งหนักมากเพราะว่าสินเชื่อไม่ปล่อยเราเลยมองว่าทำไมใครเป็นคนพูดปล่อย สินเชื่อเหล่านี้ก็เป็นพวก leasing ซึ่งก็ไปดูในบริษัท
ค่ะ
ที่เป็นผู้นำปรากฏว่าส่วนใหญ่จะขาดทุนเพราะว่าต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า รถเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยโมเดลมันโมเดลของธุรกิจมันแตกต่างไปเมื่อก่อนเวลาคุณเดาซื้อรถเนี่ยใช้ไปห้าปีเนี่ยขายจะมีราคา แต่วันนี้เนี่ยราคาเนี่ยหายหวบเลย ราคาถูกลดลงไปโดยเฉพาะรถเก่าแล้วไม่มีกำลังซื้อจะเห็นนะครับว่าเต็นท์รถเนี่ยยึดรถกันมีประมูลรถกันหลายแสนคัน
อืม
ถูกไหมครับและราคาเนี่ยตกฮวบมากและโดยเฉพาะถ้าเป็นรถ
อืม อืม
อี วี เข้ามาเนี่ยมากับ ราคาถูกก็ยิ่งเร่งทำให้รถ second hand หรือรถที่ใช้แล้วเนี่ยลดลงไปอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นมันก็ขาดทุนพอ leasing ปล่อยแล้วขาดทุนนี้เราก็ไปดูครับว่าการขาดทุนเฉลี่ยแล้วขาดทุนคันละเท่าไหร่ เท่าที่ดูก็ประมาณคันละ สองถึงสามหมื่น บาท จึงได้นำเสนอว่าถ้าอย่างนี้ดีไหม
อืม
ถ้ารัฐบาลเนี่ยจะมีแนวทางในการตั้งกองทุน สัก ห้าพัน ล้านบาท
ค่ะ
นะครับแล้วก็มาช่วย สนับสนุนนะครับช่วงขาดทุนเนี่ยให้กับบริษัท leasing ต่างๆ ปล่อยกู้แต่ว่าคันหนึ่งอ่ะ ให้แม็กซิมัมไม่เกิน ขาดทุนไม่เกิน ห้าหมื่น บาท
ค่ะ
แต่มันเฉลี่ยอยู่ที่ สองถึงสาม หมื่นเองนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้า ห้าพัน ล้านเนี่ยมันจะปล่อยได้ประมาณ หนึ่งแสน คัน
อืม
แต่ถ้าเกิดว่า ขาดทุนน้อยกว่านั้นเช่น สองสามหมื่นบาทเนี่ยมันก็ปล่อยได้แสนหนึ่งถึงแสนสองหมื่น
อืม
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้การขายรถเนี่ยมันมีการหมุนเวียนมีการผลิตเกิดการขับเคลื่อนเศรษฐกิจแล้วรัฐบาลก็ยังเก็บ
ค่ะ
ภาษีสรรพสามิตได้ด้วยการจ้างงานก็จะไม่ถูกลดเท่าไหร่และยังคงการผลิตได้
อืม ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็นำเสนอไปนะครับซึ่งทางภาครัฐแล้วก็ทางเราก็ได้มีพูดคุยเรื่องนี้กับธนาคารแห่งประเทศไทย
ค่ะ
นะครับซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยก็บอกว่าเออมีไอเดียว่ามันเป็นไปได้แต่ว่าต้องไปขยายวงเงินอย่างเช่นพวกพวกบสย
อืม
นะครับที่
อืม
อะไรต่างๆนี้อาจจะขยับวงเงินให้สูงกว้างหน่อย เหล่านี้เราคิดว่าเป็นมาตรการช่วยชะลอ
อืม
ถ้าปีหน้าทำได้เนี่ยมันก็ จะดีกว่าปีหกเจ็ด นะครับ
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าเห็นแล้วมันได้ผลรัฐบาลอาจจะเพิ่มวงเงินอีกเพื่อทำให้เกิดการปล่อยสินเชื่อได้มากขึ้นทำให้การผลิตรถยนต์ยังวิ่งอยู่การจ้างงานยังมีอยู่
ค่ะ ค่ะ อืม
จี ดี พี ก็จะหมุนอยู่ซึ่งเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าก่อน
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าในระยะยาวท้ายเนี่ยครับก็คงจะต้องเป็นการปรับโครงสร้าง แล้วก็เร่งการลงทุนการจ้างงานการค้าขายเพื่อให้มีเม็ดเงินนะฮะและให้ประชาชนมีรายได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ทำให้ ผู้ปล่อยกู้หรือธนาคารต่างๆมีความมั่นใจมากขึ้น
อืมค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหลังนะครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์เรื่องยานยนต์คิดว่าปีหกแปด
อืม
ถ้าไม่ได้แก้เหล่านี้ยังทรงๆอยู่คล้ายๆเดิมครับ
อืม ถามพี่ไก่อีกเรื่องนึง อันนี้เรื่องเฉพาะหน้าเลยพี่ไก่ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยต่างประเทศเนี่ยทุกเกือบทุกประเทศเขาตั้งวอลลุ่มกัน รับคุณโดนัลด์ทรัมป์เลยค่ะ เพราะยังเหลือไม่ถึงเดือนเนี่ยเขาจะเข้ามาละสาบานตนรับตำแหน่ง ยี่สิบ มกราคม นี่ยังไม่เข้ามานะคะ ก็ยังแบบมีการทวีตหรือว่าการพูดในสิ่งที่ทำให้หลายคนเนี่ยตกอกตกใจมากทีเดียว เพราะว่าไม่มีใครคาดฝันว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาจะทำได้ หรือว่าเขาจะดำเนินการจริงๆ แต่คนก็บอกว่าเวลาเขาพูดเนี่ยเขามักจะทำได้เสมอเลยนะคะ ทางด้านของธุรกิจไทยเนี่ยเรามีการเตรียมตั้งรับยังไงคะ สำหรับภาคอุตสาหกรรมภาคธุรกิจซึ่งใหญ่ที่สุดของประเทศไทยเนี่ยเราตั้งรับเรื่องนี้ยังไงคะพี่ไก่
คืออย่างนี้ครับของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเนี่ย เรื่องนี้เราจับตาดูมาตลอดนะครับไม่ใช่เพิ่งมา แล้วเราก็ได้ตั้งคณะ ที่เป็น War Room นะครับ ในการที่จะเฝ้าติดตามสถานการณ์ แล้วก็เราจะต้องดูว่า อะไรอุตสาหกรรมอะไรจะได้รับผลกระทบบ้าง ต้องเรียนนะครับว่าในช่วงที่เป็นทรัมป์หนึ่ง
อืม
ตอนที่มี Trade War เนี่ย ก็เคยเรียนกับคุณเนา ว่า มันไม่ใช่ทุกอุตสาหกรรม จะได้รับผลกระทบในเชิงลบ ในทางกลับกัน เราก็มีหลายอุตสาหกรรมที่ได้ผล เป็นอานิสงส์ในเชิงบวกนะครับ แล้วตัวเลขมันก็สะท้อนออกมาจริงๆ ถึงการที่ส่งออกไปอเมริกาเพิ่มขึ้น และได้ดุลสหรัฐมากขึ้นถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ต้องมาดูว่าอะไรที่จะได้อะไรที่ยังไม่ได้ สินค้าที่เราส่งไปอเมริกาเนี่ยที่เราได้ดุลมากๆนะครับ ในช่วงที่เดือนที่แล้วที่จะเห็นว่ายอดการส่งออกเนี่ย มีสินค้าอุตสาหกรรมเพิ่มขึ้น เยอะนะครับเกือบ
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ สินค้าทางการเกษตรเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมากนะครับ
อืม
สินค้าการเกษตร สินค้าแปรรูปการเกษตรเนี่ยสองหมวดนี้โตขึ้นเยอะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าที่เราส่งไปขายอเมริกาที่เยอะเนี่ยส่วนใหญ่เป็นสินค้าทางด้านชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์
ค่ะ
นะครับ แล้วก็พวก
อืม
smart electronic พวกฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์ต่างๆนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องเรียนครับว่าจริงๆแล้วสินค้าเหล่านี้เมื่อไปดูผู้ส่งออกเนี่ย ก็กลายเป็นโรงงานส่วนใหญ่ของสหรัฐทั้งนั้น อย่าง Hard Disk Drive เนี่ยก็เป็นของบริษัท Western Digital กับ Seagate
ค่ะ
ที่ตอนนี้เนี่ยมีเรื่อง เอ ไอ เรื่องอะไรขึ้นมามาก พวก Hard Disk Drive เนี่ยพวกชิ้นส่วนเหล่านี้ขายดีขึ้นเยอะ นะครับ
อืม
ส่งไปได้มากขึ้น ชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์ชิ้นส่วนอะไรต่างๆ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็เป็นของอเมริกาทั้งนั้น เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันต้องมาดูกันว่า จะได้ยังไงจะเสียยังไง เพราะว่าถ้าเขาขึ้นภาษีหรืออะไรต่างๆ ก็ไปขึ้นพวกเดียวกันอีก ถูกไหมครับ
อืม
ถึงแม้ว่าจะจะจะจากประเทศไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะดูครับว่าสินค้าเหล่านี้ถ้าเกิดขึ้นภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะได้รับผลกระทบยังไงนะครับขีดความสามารถในการแข่งขันเราจะสู้ได้ไหม
อืม
นะครับ เราก็มีการดู แต่ว่าในขณะเดียวกันมันมีบทเรียนและมีตัวอย่างที่ดี ก็คือว่าถ้าเรามีสินค้าสำเร็จรูป
ค่ะ
นะครับ ที่ สามารถทดแทนจีนได้เนี่ย พวกนี้จะได้ประโยชน์สูงสุด เพราะฉะนั้นตอนนี้พวกอุตสาหกรรมต่างๆก็รีบเร่ง ในการที่จะผลิตสินค้าของตัวเอง มีแบรนด์ของตัวไทยแลนด์ให้มากขึ้น
อืม
นะครับ เพื่อที่จะได้สามารถเข้าไปทดแทนได้ เพราะว่าถ้าขึ้นภาษีจากจีนเนี่ย หกสิบถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามที่เป็นจริงนะฮะ อันนี้จะเป็นโอกาสของหลายๆอุตสาหกรรมที่จะเข้าไปทดแทน เหมือนกับประเทศ
อืม
เวียดนามนะครับ ที่ในภาวะ trade war สงครามการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกา ในภูมิภาคนี้เปรียบเทียบ ปรากฏว่าคนที่ได้ประโยชน์สูงสุดคือประเทศเวียดนาม ในขณะที่ประเทศเราเนี่ย ส่งออกไปที่อเมริกาได้เพิ่มขึ้นแต่เราดันนำเข้าจากประเทศจีน มากขึ้นอีก ผลก็ว่าออฟเซ็ตกัน
อืม
สองสาม ปีแล้วเนี่ยในช่วง trade war เรายังอยู่ในติดลบเน็ตๆนะครับไม่ได้ประโยชน์เท่าไหร่นะเรายังติดลบอยู่ประมาณ
ค่ะ
สองหมื่น ล้านเหรียญ ในขณะที่เวียดนามเนี่ยส่งออกไปอเมริกาได้เพิ่มขึ้นมโหฬารเลย
อืม
นะครับแต่ลดการนำเข้าจากจีนคือนำเข้าจากจีนไม่มากเพราะหักมาเน้นๆแล้วเขาได้บวกเกือบ
ค่ะ
ห้าหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้อง เอาจากตัวเลขเหล่านี้บทเรียนอย่างนี้มาตั้งรับเตรียมตัวอย่างที่บอกครับหนึ่งในนั้นก็คือการเร่งผลิตแบรนด์ของประเทศไทยทำสินค้าสำเร็จรูปเพื่อทดแทนการนำเข้าจากจีน ให้มากที่สุดครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่จะเป็นตัวที่เราห่วงที่สุดในปีหน้าเนี่ยก็คือเมื่อการตั้งกำแพงสูง
ค่ะ
แต่เรื่องภาษีเนี่ยสินค้า จีนหรือสินค้าราคาถูกต่างๆเนี่ยก็จะถล่มประเทศไทย มากกว่าปีหกเจ็ดแน่นอน เรา
อืม
ห่วงว่าต้องรีบเร่งให้ผู้ที่เกี่ยวข้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ต้องเอาจริงเอาจังครับ อันนี้ต้องถือว่าเป็น
อืม
national agenda นะครับเป็นเรื่องของวาระแห่งชาติในการที่จะปกป้องคุ้มครองผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี และกิจการของคนไทย นะครับเราใช้มาตรการที่เหมาะสมแต่ต้องเข้มข้นต้องเอาจริงเอาจังนะครับผมเชื่อว่าจะช่วยสกรีนไม่ให้สินค้าที่มันจะเพิ่มมาในปีหน้าที่จะถล่มในแถบนี้มันก็จะเบาลงเราก็จะพอมีเวลาในการหายใจในการที่จะฟื้นตัวได้แต่ถ้าเกิดเข้ามาเหมือนเดิมแล้วมากกว่าเดิมเนี่ยผมคิดว่าอุตสาหกรรม
อืม ค่ะ อืม
เอส เอ็ม อี ของเราเนี่ยจะพากันล้มหายตายจากมากกว่าปีหกเจ็ดอย่างที่ได้เรียนแล้วกลุ่มอุตสาหกรรมจะได้รับผลกระทบ มากกว่าสามสิบกลุ่มจากสี่สิบกว่ากลุ่มแน่นอนครับ
อืม
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ